สื่อความรู้สู่ชุมชนเพื่อรับมือภัยพิบัติในกลุ่มเปราะบาง ตอนที่ 5 การทำแผนรับมือภัยพิบัติระดับชุมชนสำหรับกลุ่มเปราะบาง ภัยพิบัติคือภัยขนาดใหญ่ที่เกี่ยวพันกับชีวิตผู้คนจำนวนมาก การบริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้ได้ผล ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะส่วนท้องถิ่นที่ต้องเผชิญเหตุเป็นด่านแรก หากส่วนท้องถิ่นมีแผนรับมือล่วงหน้า ก็จะช่วยลดความเสียหายได้มาก ทั้งนี้การทำแผนรับมือภัยพิบัติระดับชุมชนทำได้ดังนี้ ขั้นแรกคือต้องสำรวจความเสี่ยงของชุมชนว่าจะเกิดภัยอะไรขึ้นได้บ้าง รวมถึงผลกระทบของคนแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง เด็กเล็ก ผู้มีรายได้น้อย และผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง แล้วจัดทำฐานข้อมูลที่จำเป็น เช่น ตำแหน่งบ้านที่อยู่ พิการด้านไหน ใครเป็นผู้ดูแล โรคประจำตัวคืออะไร มีความต้องการเฉพาะหรือไม่ ที่สำคัญคือต้องฟังเสียงจากกลุ่มเปราะบางหรือผู้ใกล้ชิดจริงๆ เพื่อให้การจัดทำแผนเป็นไปอย่างถูกต้อง เหมาะสม ทั้งก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ขั้นที่ 2 คือการสำรวจหาจุดปลอดภัยในชุมชน รวมถึงสถานที่ศูนย์พักพิง พร้อมเส้นทางสัญจรในชุมชนไปยังจุดปลอดภัย ว่ามีกี่เส้นทาง ระยะทางเท่าใด พื้นผิวการจราจรเป็นอุปสรรคกับการเร่งอพยพหรือไม่ หากมีผู้พิการใช้วีลแชร์ เส้นทางนั้นมีทางลาดหรือไม่ เพื่อเลือกเส้นทางอพยพที่สั้นและปลอดภัยที่สุด จัดทำเป็นแผนที่เก็บไว้ โดยเฉพาะตำแหน่งบ้านของกลุ่มเปราะบางที่ต้องให้ความช่วยเหลือก่อน เพื่อให้นักกู้ภัยเข้าถึงได้เร็วที่สุด ขั้นที่ 3 คือการจัดตั้งคณะทำงาน อาทิ ฝ่ายเตือนภัย ฝ่ายอพยพ ฝ่ายอาหาร ฝ่ายปฐมพยาบาล ส่วนจะมีกี่ฝ่ายก็เป็นไปตามความเหมาะสมของแต่ละชุมชน แล้วให้แต่ละฝ่ายไปทำแผนงานย่อย เช่น วิธีแจ้งเตือนภัย วิธีอพยพ การจัดหาเสบียงอาหารและสิ่งของจำเป็น โดยมีผู้นำชุมชนเป็นศูนย์กลางในการประสานงาน และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ขั้นที่ 4 คือการจัดซักซ้อม โดยควรทำอย่างน้อยปีละครั้ง หากพบปัญหาก็นำมาวิเคราะห์และแก้ไขร่วมกันในชุมชน นอกจากนี้ยังควรจัดอบรมอาสาสมัครในพื้นที่ให้มีทักษะในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเมื่อเกิดภัยพิบัติ รวมถึงการให้ข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติ และการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเปราะบางและคนอื่นๆ ในชุมชน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการวางแผนระดับบุคคลหรือครอบครัวด้วย การวางแผนรับมือภัยพิบัติระดับชุมชนนี้มีเพียงไม่กี่ขั้นตอน แต่จะเกิดขึ้นได้ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจกัน ซึ่งหากชุมชนไหนทำสำเร็จ เชื่อมั่นได้เลยว่าชุมชนนั้นจะอยู่รอดได้แน่นอน